ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นต้องสวัสดี ลูกค้า ลูกค้าใส่กระไดทั่วทั่วโลกนี่แหละเนาะ ค่ะ เดี๋ยว ขยับก่อนมืดก่อนลูกค้า ก่อนอื่นต้องขอบคุณช่อง YouTube นะคะ ที่มีพื้นที่ให้จุ๋มนะคะขอบคุณค่ะ มันมืดเลยจุ๋มฟ้าก่อนเลยค่ะเด้อเล่มนี้ลูกค้าจะเคยเห็นอยู่เนาะจุ๋มเอาไปคัดเองเห็นบ่ แต่มันมืดละ เฮ้ยเดี๋ยวมาเสียงสว่างกันเลย เอารัวๆไปเลยใครอยากถามเนี่ยงานอัน เก้าจุดห้า นิ้วจากปกติ สี่แปดเก้าศูนย์ เหลือ สี่ ห้าเก้าศูนย์ นะคะพอฝัก แล้วเวลามืดปักคือมืดเร็วแท้นี่ นะคะ มานี่เล่มที่สองปุ๊บ นี่จุไปคัดมาคือกันเนี่ยงานสิบนิ้วนะคะกว้าง สองจุดห้า มีกาดนะคะ โอ้ยมืดเร็วแท้อันนี้ เนี่ย สองแปดเก้าศูนย์นะ ว่าตัวนี้จุ่มเอามาลดให้เพราะว่าจุ่มไปเห็นตำหนิมันอยู่ตรงนี้นะ สองสามเก้าศูนย์นะคะลูกค้า จุดไม้มงคลเด้อสิบนิ้ว คือมืดเร็วแต่เมื่อกี้ก็ยังสว่างอยู่เลย เนาะ ใส่ฝักไปก่อนตัวนี้ ถือว่าไปคัดมาแล้ววิ่งกว่าเก่า มาเล่มนี้แล้วกันอ้าว เบิ่งไม้สี่ไม้ นะคะ ตัวนี้เจ็ดนิ้วนะคะ ใช่แล้วนะคะ โอ้ย เจ็ดนิ้วสันหารเจ็ดมิลนะนะคะ อันนี้สองสองเก้าศูนย์ นี่บวิจะไปคัดมาจากปกติอ่ะบริวิ่งแบบนี้ได้เห็นบลูค้าเนี่ยแต่ตัวลงช็อตค่ะ บริวิ่งแบบนี้เลยเจ็บหลังเจ็บแอวอยู่ดิ เห็นปะนะคะ เฉพาะมีดบ่มีฟักเด้อ หนึ่งสองเก้าศูนย์นะคะมาตัวนี้ที่จุ่มให้ลูกค้าเบิ่งอะเนาะ ตัวนี้เขาคัดมาอยู่แล้วงานสิบสามนิ้วเนาะ สันนา สันนาหกมิล เนาะจุเอาไปเฮ็ดเป็นซองหนังนะคะ เห็นบ่ นางนางสีน้ำตาลเข้ม สามหนึ่งเก้าศูนย์เด้อ ลูกค้าเข้าไปเบิ่งมันช็อตกับสีสีมาอยู่ดอกแต่ละอันค่ะ เนาะ มันคือมืดเร็วถ้าเมื่อกี้อยู่บนนั้นก็ยังบ่ได้มืดป่านนี้นะ อืม มืดจนน่ากลัว ฮะ แสงบ่ได้เลยบ่ลูกค้าบ่ได้มืดเลยเนาะมันคืออยากมืดก็มืดเทื่อเดียว โอ้ยนะ แต่มืดยังไงมันก็งามคือเก่า มืดอะดูก่ะ อืม โอ้ยจุ่มคัดอ่าได้เนี่ยปกติบ่ได้เลื่อมแบบนี้เด้อ คัดมืดเนี่ย ตัวนี้สองแปดเด้อลูกค้าเด้อเนี่ยคัด ดุดำดูด อันนี้มันลดให้อันนี้ สองสาม ดำดูด แต่ว่ามันจะเป็นลายไหมเห็นอยู่ ให้เบิ่งให้ ให้ดูดีๆก่อนนะคะ ผิดพลาดแน่นอนคลิปนี้ต้องห่วงหรอก สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เว้าหลายกันสิไอ สำหรับคลิปนี้นะคะ JUMMi สวัสดีค่ะบ๊ายบาย